สวัสดีครับ สวัสดีชาว CookieRun Ovenbreak ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เรามาเล่น Breakout สุดที่เคยนะครับผมสำหรับหมายแรกก็ เป็นคุกกี้รสสายไหมนั่นเองนะครับผมไป ลุยกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกานี้ครับผม ชึบ วันนี้ผมจะไม่เล่นมุกเดิมๆนะครับนาฬิกาเสียไปซ่อมอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะมันซ้ำมันเดิม มันเป็นเขาเรียกว่ามุก <laughs> ประจำช่องไปแล้วเนี่ย <laughs> เราจะไม่เล่นนะครับผมโอเค พยายามเล่นอย่าชนแล้วกันนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะวันนี้เราจะได้เป็น buff อะไรเนาะ สวยงามเลยครับ ก็พยายามที่จะอยู่บนแท่นน้ำแข็งนะครับผมไม่ใช่แท่งไอศครีมนะครับ มันไม่ใช่แท่งไอติมเด้อ <laughs> คุกกี้รสสายไหมเนี่ยผมว่าตั้งแต่มันมาเนี่ยแล้วมันยังไม่เคย buff เลยเนี่ยมัน buff มารอบหนึ่งมั้งแต่มันก็เคย buff อยู่นะบอกว่าไม่เคย buff ก็ไม่จริงเสมอไปเนี่ย มันเคย buff มารอบหนึ่งก็คือรอบไหนไม่รู้อะ ที่มันใช้เอาวิ่งกิวอะครับ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดรอบนั้นจะเป็นด่านพลุเนี่ยผมโคตรจะยากเลยนะ <laughs> เล่นจนหัวร้อนอะมาบอกตรงเลยนะ เล่น วิ่ง guild run นะครับ ต้องบอกเลยว่าวิ่งไอโหมด guild run เนี่ยถ้าใครเล่นแล้วแบบอยู่กิวแบบ top แบบเนี้ยโอ้โหมันซีเรียสมันซีเรียสทุกๆอย่างเลยนะครับ คือจังหวะของเขาอ่ะมันจะเป๊ะแบบเป๊ะมากทุกอย่างเลยนะครับ ห้ามวิ่งพลาดอะไรเงี้ย ก็คือเราสามารถวิ่งแก้ไข ได้ประมาณ ไม่จำกัดแหละเพราะว่าหัวกิวของเราก็จะให้ตั๋วเรามานะครับผม เพื่อที่ว่าเราจะไปวิ่งแก้นะครับ แต่ถ้าแบบใครที่ไม่ค่อยมีฝีมืออะไรเงี้ย ใช้ตั๋วไปก็เท่านั้นนะฮะ <laughs> เพราะว่าตั๋ว5ใบอะครับมันจะต้องใช้เพชรถึง200เพชรเลยนะครับ แล้วคิดดูนะครับสมาชิกคนในกิวอะ30กว่าคนเนี่ยครับ หัวกิวก็จะต้อง มาคอยบริจาคอะไรเงี้ยสำหรับก็จะบอก ก็จะมีแบบคนถามอะ หัวหน้ากิวก็จะถามเราว่า จะมีใครที่ต้องการที่จะวิ่งเก็บคะแนนเพิ่มอีกไหมอะไรเงี้ยวิ่งแก้คะแนนอะไรอย่างงี้นะครับผมถ้าใครจะแก้ก็ เขาก็จะส่งตั๋วให้เราเนี่ยครับผมจะเอากี่ใบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่จำกัดเนาะว่าเราจะ ต้องการกี่ใบอะไรอย่างเงี้ย ในการวิ่งกิวในแต่ละรอบนะครับรอบหนึ่งมันจะมีอยู่2วันเนาะถ้าจะไม่ผิดนะในแต่ละรอบเนี่ย แล้วก็ในแต่ละรอบนี่ก็คือ เอาจริงๆนะ1 ID เนี่ยในแต่ละคนเนี่ยวิ่งกันไม่ต่ำกว่า เรียกได้ว่า100ครั้งอะขั้นต่ำเลยนะขั้นต่ำเลยนะ100กว่าครั้งขึ้นไปอะ ทุกๆคนเลยนะเพราะว่าเขาจะอยู่ guild top กันไง <laughs> ใช่ไหม หวังว่าจะ skill อีกครั้งจะทันไหมเนี่ย รถสายไหมของเรา ไม่พูดเพลินนะครับ มันต้องทันดีมันต้องทันดีจึ๊บ ทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ยอีกนิดเดียวโอเค โล่งออกไปทีนะครับ <laughs> คุยเรื่องกิวเพลินไปหน่อยนะครับผมก็คือ ขอเยอะอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยฮะ สำหรับไม้แรกก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เลือกเป็นความเร็วดีกว่านะรอบนี้ โอ้ลูกโป่งไม่มีอะไรเลยเว้ย นักร้องลูกทุ่งไม่ไหว นี่จะให้ผมเรียนยันรอบสุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ยจะไม่มีบัฟอะไรเลยเหรอ เอาอะไรดีวะ คิดไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ งั้นเอาเป็นมะเขือเทศแล้วกันครับซอสมะเขือเทศนะครับ อร่อยอร่อยเนี่ย ผัก แล้วก็อะไรวะแล้วก็สีดำสีผักโอเค เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย skill นี้ <laughs> โอเค เป็นโนนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่าปกติเลย จริงๆอ่ะตัวซอสมะเขือเทศเนี่ยแต่มันเหมือนจะดีนะเพื่อนๆแต่พอเล่นเอาจริงๆอ่ะ มันก็งั้นๆนะฮะหนึ่ง skill อ่ะหนึ่ง skill ประมาณ50 ล้านใช่ไหม มันก็เหมือนกับคุกกี้ตัวอื่นๆนั่นแหละแต่ว่า เวลามันจะ skill อ่ะมันค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะ เพราะว่าเราต้องเอาไปเสิร์ฟเขานะครับผม แล้วในระหว่างที่เสิร์ฟเนี่ย เลือดเราก็ลดไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมมันก็ cooldown จากที่มันไม่ค่อยนานมันกลับเป็นว่ามันนานขึ้นนะครับ งงไหมไม่งงนะครับถ้าเพื่อนๆงงเนี่ยผมก็งงนะครับ <laughs> โอเคเอาเป็นว่า ดีนะรองเท้าตัวตลกเราเกือบลืมไปแล้วนะครับ <laughs> ดียังที่สุโขทัยนะเนี่ยโอเค ไปจะ skill ตัวนี้ครับ ฮึบ โอเค ไข่ดาว แล้วก็2อันแล้วก็สเต็กแล้วก็ผักแล้วก็ไข่ไอ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ <laughs> ไอ้ที่มันมี2ชิ้นเนี่ยนะครับ ช่างมันเถอะนะอะไรก็ช่าง สำหรับใครที่อยาก อยากลองท้าทายดูนะลองอยากลองท้าทายดู แบบความสามารถของตัวเองอะว่าตัวเองอะมีฝีมือระดับไหนอะ ลองเข้ากิลดูครับกิล top อะครับโอ้โห ต้องบอกว่าตึงเครียดจริงๆนะ ผมเคยไปลองไปอยู่กลุ่มของพี่กิ๊ก เอ้ยพี่ปุ๊กรอบหนึ่งฮะโอ้โห บอกได้เลยว่าสุดจริงๆ ก็คือรอบที่ผมบอกนั่นแหละก็คือเป็นรอบที่คุกกี้รถสายใหม่อะครับ บัฟพอดีเลยเนี่ยตอนนั้น คือมันไม่ยากหรอกตอนที่เล่นน่ะมันจะยากตรงที่เราต้องเก็บเยลลี่แล้วก็ต้องยื้อนี่แหละนะ จังหวะต้องเป๊ะมากแล้วเราเก็บ item ความเร็วอะตอนนั้น <laughs> จำได้เลยว่าโคตรจะยากเลยนี่ กว่าจะเล่นผ่านแต่ก็ยังได้อันดับที่ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ เพราะว่ามันสามารถทำแต้มได้อีกนะแต่ว่าช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีเวลาก็เลยช่วยพี่ปุ๊กได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ จบไปที่เรียบร้อยฮะได้303 ล้านนะครับผมโอ้โหเชลเดอร์ยังก่อนนะ
ตัวอะไรวะ
บัฟอะไรเอ่ย จัดไปครับผมสวยงามเลยนะฮะตัวนี้ น้องปลาไหลพร้อม skin เนี่ยอันนี้เป็นเพิ่มความเร็วเนี่ยครับผม เพิ่มความเร็วเอ้ยไม่ใช่เป็นซุปเปอร์แม่เหล็กตอนที่พุ่งใช่ไหม <laughs> จำไม่ค่อยได้นะว่ามี buff อะไรบ้างนะแต่ก็โอเคนะ เหมาะกับด่านนี้ด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะมีสายรุ้งก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเวลาพุ่งมันก็จะเป็นซุปเปอร์แม่เหล็กใช่ไหมซึ่งมันจะดูดทุกๆอย่างเลยนะครับ ดูดทุกอย่างเข้าหาตัวนะครับผม ดีนะไม่ดูดสิ่งกีดขวางเข้าหาตัวแล้วชนดังปั้งเสียเรื่อง <laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นคงฮาน่าดูเลยนะครับ <laughs> อ่ะเก็บได้หมดแล้วนะครับ อ่ะ จังหวะมันช่างเหมาะเจาะพอดีอะไรในขนาดนี้นะฮะ สวยยอดเลยรถเทีย เราได้44 ชิ้นแล้วนะฮะ โอเค อย่าชนพยายามอย่าชนแล้วกันนะครับเล่นให้ได้ผ่านเรื่อยๆเลยแล้วกัน เนี่ยมันไม่ดูดอย่างเดียวก็คือเหรียญโจรสลัดนี่แหละมันน่าหงุดหงิดใจนะครับผม ถ้าดูดเหรียญโจรสลัดได้นี่ก็คือจะสุดยอดมากเลย ปึ๊บอ่ะพุ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ จริงๆน้องปลาไหลเนี่ยจะเป็นตัวโปรดในหลายๆคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไอ้ มันมี skill ที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นเนี่ยครับเป็น skill ที่แปลกใหม่ก็คือมันจะพุ่งนะครับผมก็คือมันจะมี item ความเร็วแสงนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นซูเปอร์แม่เหล็กนะตอนที่มันพุ่งเนี่ย มันดีตรงนี้แหละหลายๆคนก็ชอบนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่ง skill เล็กก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ skill ใหญ่นี่แหละโอ้โหกินขาดเลยนะฮะก็คือ พอมัน skill ใหญ่ทีเนี่ยยิ่งมีสิ่งกีดขวางเยอะแต้มมันก็ยิ่งเยอะครับมันก็กลายเป็นว่ามันเหมาะกับสาย อะไรวะมันเหมาะกับสายทำลายอะไรเงี้ยนะครับผมแต้มมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนซึ่ง รวมถึงตัวผมเองด้วยนี่ครับผมแม่ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วอวยขนาดนี้ มันต้องมาแล้วป่ะ ไม้ต่อไปอ่ะไอเลมอนนะครับ <laughs> จะออกหรือเปล่าวะ รอบนี้เราจะได้สาย ทำลายแล้วไอผลิต item ความเร็วแสงไหม อยากเล่นอีกสักรอบหนึ่งเนี่ย หวังว่าจะออกนะ <laughs> เนี่ย แต้มก็ไม่ธรรมดานะ500 กว่าล้านเนี่ยเพราะว่าด่านนี้มันสิ่งกีดขวางก็เยอะเนาะเป็นบางจุดนะแต่ก็ไม่ใช่ทุกจุดนะครับจะมีสิ่งกีดขวางนะ เนี่ยอย่างเช่นจุดแถวๆนี้นะครับผมมันจะไม่มีสิ่งกีดขวางเลยซึ่ง มันพุ่งไปก็เท่านั้นแหละฮะแต้มมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ เดี๋ยวคอยดูนะ670เนี่ย ประมาณ8 ล้าน <laughs> เพราะไม่มีสิ่งกีดขวางนั่นเองนะครับผม โอเคพุ่งไป เรื่อยๆเลยฮะ ถ้าได้ 1B นี่จะสุดยอดมากเลยนะ เจ้าปลาไหล ไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้านี่ดีนะ ดีนะมันไม่เป็นปลาไหลผัดเผ็ดนะครับ <laughs> โอเคถ้า skill ใหญ่ได้นะโอเค แต่สิจินได้เรียบร้อยนี้สบายๆเลยเนี่ย อีก skill จะไหวไหมเนี่ยไม่น่าจะได้มั้งเนี่ยโอ้ตุยเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับผมโอเคฮะ ได้754 ล้านก็โอเคแล้วฮะสำหรับ พลุกับ เยลลี่หมีเหลืองเหรอหมีเหลือง18 ชิ้นเลยนะ กับพลุผมว่าเยลลี่18 ชิ้นน่าจะคุ้มกว่านะครับ โอ้คุกกี้กล้าหาญทุกผสมจะมีครบ common ใช่ไหม โอเค buff common เราหาโล่ไหม ไม่เจอว่ะ อยู่ไหนวันนี้ sparkling มาทำไมครับ น่าโอเค จัดไปครับผม <laughs> กลัวชนเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ อ่ะลุยกันเลยเนี่ยครับผมสำหรับไม้นี้ ก็ไม่มีอะไรยากเนาะสำหรับดอกบัวนะฮะก็ตามปกติเลยนะฮะก็กด skill ยิงยิงยิงรัวๆแบบนี้นะครับผม มันจะมืดๆหน่อยนะฮะด่านนี้มันจะยากตรงนิดนึงเนี่ยสำหรับคนแก่อย่างผมก็คือมองไม่ค่อยเห็นถนัดเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ปึ๊บ กระโดดไป ชึบชึบ ปึ๊บ ก็แอบเล่นยากอยู่นะ ผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าไม้ต่อไปเนี่ยถ้าเราเลือก ถ้ามัน ไม้ต่อไปเนี่ยมันจะออก buff legendary ใช่ไหม โอเค buff legendary ก็คือ ไม้นี้น่าจะไม่จบนะโอ้โหโลกแตกไป ดีนะหัวไม่แตกนะครับ <laughs> แหมมันพลาดไปหมดเลย โอเคไม่เป็นไรครับ ยิงไปนะครับผม น่าจะจบ quest ได้ที่ไม้หน้านะครับผมก็ถือว่ารอบนี้นะครับผมเราจบ quest ได้เร็วนะผู้จะสังเกตนะเมื่อกี้เราเพิ่งจบ quest ไป ในไม้ที่3เนี่ย quest ที่2ในไม้ที่3ใช่ไหม คือก็โอเคนะไวอยู่นะ แล้วก็ buff legendary ในไม้ถัดไปเราน่าจะจบนะ แต่ถ้าจบไม้นี้ได้ก็คือจะสุดยอด feel good มากนะครับผม คาดหวังไว้อย่างยิ่งนะว่าจะจบ แต่ <laughs> ถ้าไม่จบก็ไม่เป็นไรนี่ครับผมอย่าไปซีเครียดอะไรมากมาย มันก็แค่เกมนะ ไม่เครียด <laughs> จริงๆใช่ไหม เนี่ยผมเสียดายมากเลยตรงนี้มันไม่มีแม่เหล็กอ่ะพอมันไม่มีแม่เหล็กแล้วมันก็เก็บไม่ได้นะครับผม เอาอีกแล้วแล้วดอกบัวเราก็จะพุ่งใช่ไหมเราก็จะเก็บเยลลี่ มีน้ำแข็งไม่ได้นะ <laughs> เนี่ย ว่าก็ได้นิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคครับไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต้ม400กับ61ขาดไปอีก18ชิ้นอ่ะ มาลุ้นกันพร้อมกันเนี่ยว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย ให้จบ quest buff legendary ในไม้ที่4เนี่ยครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้ว ผมจะไม่สามารถที่จะจบ quest ได้นะครับในไม้ที่4ได้นะ <laughs> ปึ๊บ ชึบ ก็แอบยาก ตรงนี้แหละที่ผมชน ประจำเนี่ยผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ชนแล้วนะฮะโอเคปึ๊บ มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าจะจบเพชรได้ไหมเนี่ย ขาดอีกประมาณ11ชิ้นครับผมโอเค โอเค74แล้วครับโอเค จะได้ครบ80นะฮะ โอเค ไม่ยากเท่าไหร่นะ เชฟ ขาดอีก4ชิ้นสุดท้าย3ชิ้นสุดท้ายนะครับผม เรื่องของเราก็ใกล้หมดทันทีนะฮะ ชึบ ปึ๊บ อีก2ชิ้นสุดท้ายครับ จะ skill ทันไหมวะเนี่ยโอ้โห ลุ้นระทึกนี่ครับผมโอเคทันอยู่นะน่าจะทันโอเค โอ้จบ quest ไป อย่าง เฉียวเฉียดนะครับผมก็ไม่เฉียวเฉียดหรอกก็ค่อนข้างที่จะ ทุลักทุเลเนี่ย <laughs> มีชนโล่แตกไปทีนึงนะเมื่อกี้ แต่ก็เกือบหลับนะครับผมแต่ก็กลับมาได้เนี่ย โอเค วัฒนธรรมก็ไม่มีอะไรนะพยายามเก็บเยลลี่หมีรุ้งมากกว่าเนี่ยเพราะว่าหมีรุ้งแต้มมันจะเยอะกว่านะ เยลลี่ดาวมันชิ้นละ50,000เนี่ยครับผมแต่ว่าหมีรุ้งเนี่ยชิ้นละ200,000กว่านะผม84ชิ้นโอเค จบเรียบร้อยนะฮะสำหรับไม้ ดอกบัวนั่นเองนะครับผม มีอะไรเอ่ย รอบนี้ตัดสินใจยากเลยแฮะ เรามีพุ่ง2อันใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เรามีที่เพิ่มความเร็ว2 เอ้ย2อัน งั้นก็ไอ้นี่มันก็ดีเนี่ย อ่ะ เอาเป็นตัวใหญ่แล้วพุ่งดีกว่าเนาะน่าจะโอเคกว่า เล่นบุ๊กอะไร ปลาวานโอเค เลือกกลางนะครับผม ไม่มีอะไรเลยนะครับโอเค โยคะ <laughs> ได้แต่ตัวอะไรครับเนี่ย ไม่ได้เรื่องสักตัวเนี่ย โอเคฮะน้องผัก อย่างน้อยมันก็มีบัฟพุ่งเนี่ย 40% เนาะ ทำไมเราต้องเรียกน้องผักด้วยวะทั้งที่มันชื่อมวยเล้งเนี่ยครับผม <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วปกติแล้วผมก็จะชอบเรียกน้องผักนั่นแหละนะฮะเรียกง่ายดีเพราะว่ามันตรงกับ character ของนางเนี่ยผมนางเป็น ตัวผักกาดใช่ไหม <laughs> ผักกาดอะไรไม่รู้นะฮะอาจจะเป็นผักกาดขาวหรือกวางตุ้งอะไรนี่เนี่ยสักอย่างนะครับ บวยเลี้ยงนี่มันแปลว่าอะไรเพื่อนๆใครพอทราบบ้าง มันอาจจะแปลว่าผักมั้ย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นะ ว่าเล่นเรื่อยๆเลยนะนี้ ไม่แน่ใจว่าจะ ได้บัฟอะไรเป็นพิเศษเพิ่มอีกไหม แต่สิ่งที่เราคาดหวังไว้อย่างยิ่งเลยตอนนี้ก็คือทำลายและตัวใหญ่นะครับ <laughs> ไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่นะถึงได้ไปเลือกไอ้ตัวใหญ่แล้วพุ่งเนี่ย แอบเสียดายเหมือนกันนะเนี่ยถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะเปลี่ยนเป็นเลือกอย่างอื่นว่าแต่มันมีอะไรบ้างวะ <laughs> ลืมไปแล้วนะครับสมองของเรามันช่างน้อยเหลือเกิน ตัวใหญ่นะครับ แล้วตัวใหญ่มันก็จะทำลายนะครับชิ้นละประมาณ600,000กว่าๆมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอเทมตัวใหญ่จากคุกกี้อ่ะ แล้วก็ไอเทมความเร็วแสงก็ปกติมันก็จะเพิ่มคะแนนความเร็วนะครับเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ แต่ที่เรารู้ก็คือบูเรงแต้มมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นี่แครอทใช่ไหมแครอทก็จะผลิตแครอทเนาะ จริงๆก็มีตัวแครอทอยู่แล้วป่ะแล้วเราจะเอาแครอทมาอีกทำไมวะเนี่ย นะครับ <laughs> เอาตัวแครอทมา แล้วก็เอา skill ของแครอทมาอันนี้เป็น มะเขือใช่ไหม นี่น้องมะเขือ แต่ละ skill ก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็คือหลากหลายดีครับอันนี้เป็นหัวหอมใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ดิกระเทียมใช่ไหม กระเทียมไล่ไอ้แวมไพร์ได้นะครับ สามารถไล่แวมไพร์ได้ แล้วมีใครเคยเห็นแวมไพร์บ้างวะเนี่ย <laughs> จะว่าไปเนี่ยฝรั่งเขาก็มีความเชื่อของเขานะฮะส่วนเราก็มีความเชื่อของเราว่าผีมีจริงอะไรเงี้ย ส่วนฝรั่งของเขาก็น่าจะเชื่อแบบแวมไพร์มีจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ขาดอีกนิดเดียวเนี่ยจะเก็บผลเลือดได้แล้ว แต่แต้มก็ใช้ได้อยู่ครับ อะไรเอ่ย งั้นเอาเป็นตัวใหญ่แล้วกันเนี่ย เพิ่มความเร็วนะครับ รอบนี้เราจะเน้นแบบไปทางความเร็วซะมากกว่าอะไรอย่างงี้เนี่ย อ่ะ เลือกพุ่งดีกว่านะไหนๆแล้วก็มาสายนี้แล้วโอ้ มันอันนี้ไม่ต้องลังเลเลยนะครับเลือกเลยนะฮะ วันนี้เรามากับดวงจริงๆเลยครับ <laughs> อ่ะเปลี่ยน skin หน่อยครับ เหมือนเกมรู้นะว่าเราเลือก buff นี้มันจะต้องมี buff นี้นะครับ มันจะต้องมี buff พุ่ง <laughs> เลือกเพิ่มเลยนะการพุ่งโอ้เดี๋ยวเอาใหม่ ไม่ได้เลยนะครับเราต้อง perfect เนี่ยไม่ได้ perfect เนี่ย <laughs> ผิดพลาดนิดหน่อยก็เล่นใหม่ดีกว่าเนาะ ถึงแม้ว่าจะเสียแล้วก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไหนๆเราก็จะเล่นยังไงก็เล่นรอบเดียวเนาะ buff อวยมาขนาดนี้เนี่ย รอบนี้เราได้ buff ดีมากเลยเพื่อนๆแต่ว่าไม้ที่7ไม้ที่8อ่ะเราลืมบันทึกนะครับ เนื่องจากว่าลืมนั่นเองโอเค ไม่เป็นไรมาต่อเลยนะครับ นินจาไม่ไหวครับ เปลี่ยนดีกว่า Missile เหรอ cinnamon ยังก่อนดีกว่าครับ กดรีริเพชรเลยได้ไหม น้องหมึกโอเคโอเคน้องหมึกก็ได้นะผมว่า ก็คือ เราพอผมบันทึกไปแล้วใช่ป่ะเมื่อกี้ แล้วทีนี้ เอา buff epic แล้วกันนะฮะ20 อันเนาะ งั้นก็จัดไปครับผม อันที่10ก็จะบัน buff แรงเอา buff epic แล้วกัน กัปตันมาแล้วนะ นี่นะฮะ buff ของเราวันนี้ เสียดายจริงๆครับเพื่อนๆที่แม่คลิปมันหายไป เราลืมกดบันทึกต่อนั่นแหละไม่ใช่หรอกพอดีว่าไปทำภาระนะครับผมโอเค ลุยกันเลยนะฮะต้องขออภัยจริงๆครับ <laughs> หายไปหลายไม้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่ไม้ที่6ใช่ไหม6 7 8นะ3ไม้เลยนะเนี่ย โอ้เสียดายที่เพื่อนๆไม่ได้ดูความจริงนี่ไม่เป็นไรครับ ก็หวังว่า จะมีคลิปต่อๆไปแล้วกันนะ <laughs> เราก็ได้เป็น พุ่งแล้วก็มีซุปเปอร์แม่เหล็กใช่ไหม พุ่งดีมากเลยนะเนี่ย หวังว่าไม้สุดท้ายเราจะได้เป็นเลมอนนะครับ แต่ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ยมันพุ่งแบบพุ่งจัดๆเลยอ่ะ คือเราเก็บ ทำลายแล้วมันได้ตัวใหญ่ด้วยไงแล้วก็ item ความเร็วแสงอ่ะเขาจะ combo กันนะมาพร้อมกัน ในหลายๆในอะไรวะ ในหลายๆ buff อ่ะมัน combo กันจริงๆแต่ว่าคลิปมันหาย ก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ยังไงคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะได้ที่หนึ่งอยู่นะครับ <laughs> พุ่งไม่หยุดเลย เรียกได้ว่าปล่อยจอยยังได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนจะเข้าใจว่าเป็น custom run นะฮะไม่ใช่นะฮะ <laughs> อันนี้เป็นโหมดเบรกเอาสุ่มนะครับ โอ้ขนาดน้องหมึกยังได้ขนาดนี้ถ้าเป็นเลมอนจะได้ขนาดไหนวะเนี่ย น่าจะได้เยอะอยู่นะ2 วิน่าจะได้อยู่มั้งผมว่าน้องปลาหมึกของเรา ไม่มี ในหลายๆจุดก็โอเคอยู่นะทำลายเรื่อยๆแล้วก็ พุ่งไปเรื่อยๆเลยนะ พุ่งไปอย่าหยุดนะครับ ชิบชิบ2 บีเรียบร้อยฮะ จริงๆถ้าคลิปนี้ มันได้ buff ไม่ดีอ่ะผมก็ กะว่าจะลบทิ้งอ่ะแต่ว่า buff มันดีนะก็เลย อ่ะลงแล้วกันนะฮะคลิปนี้ ยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาล่วงหน้าก่อนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะแจ้งไว้ในคลิปนะครับว่าไม้ที่6ไม้ที่7ไม้ที่8 3ไม้หายไปเนี่ยผม แต่จะตุยแล้วนะ 2.5 ไหม2 จุดโอ้โห ขาดอีกนิดเดียวนะเพื่อนๆไม้ที่10กันต่อ เลมอนจะออกไหมวะ <laughs> เขากินน้ำตาลหิมะยังก่อนนะครับ หา Legendary ตัวอะไรวะ โอ้โหไม่พ้น <laughs> ขอตัวดีๆกว่านี้หน่อยไม่ได้ไหมวะ เลมอนจะออกไหมวะเนี่ยสุดท้ายแล้ว อึ๊ก เลมอนเลมอนจ้า <laughs> Popping Candy อ่ะ เอากินรสพีชแล้วกันนะครับ มาดูความฟินกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับไม้นี้ มาที่10แล้วใส่ skin ซะหน่อย เพื่อความเท่นะครับ <laughs> มาดูว่าเราจะสุดไปที่กี่ M เนี่ยอ่ะพุ่งไป นี่ <laughs> ไม่เห็นกอไผ่เลยนะครับเพื่อนๆ มันเพราะมันพุ่งไปเรื่อยๆเลยนะตอนที่ skill นี้ นี่ <laughs> ตกลงว่าคุกกี้รสพีชนี่มันทำลายสถิติขวางหรือว่ามันเต้นหมอลำอยู่เนี่ย <laughs> นี่ถ้ามีเพลงหมอลำมานี่ใช่เลยเนี่ย กระโดดเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งลำไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วอย่าลืมกด skill เล็กด้วยนะครับ เรายังอยู่อันดับที่2เหรอเนี่ยแต้มดีขนาดนี้ยังอยู่อันดับที่2นะ ยอมไม่ได้เนี่ย buff ดีขนาดนี้ต้องที่1เท่านั้นนะโอเคที่1ไม่ตึงเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ไผ่อยู่ไหนวะเนี่ยใครสังเกตเห็นไผ่บ้างวะ ผมยังสังเกตไม่เห็นเลยต้นไผ่มันอยู่ไหน อ่ะอีก100 100 M เนี่ย อีกนิดนึง เรียบร้อยฮะ ต่อที่1เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เราไม่ต้องกังวลแล้ว เครียดก็ตรงที่เราลืมบันทึกวิดีโอนี่แหละนะฮะ พอดีว่ามีธุระพอดีแล้วลืมกลับมาบันทึกต่อไง พอจะรู้สึกตัวก็โอ้ปาเข้าไปมาที่9เลย รู้สึกเสียดายมากเลยนะ EP นี้ แล้วก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย เนื่องจากว่าไม่ค่อยว่างนั่นเองนะครับ ก็ พยายาม ถ้ามีเวลาจริงๆก็จะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะฮะ เรามีชุบ2ลำ2ครั้งนะครับผม2ลำ <laughs> 2ครั้งนะครับผมอ่ะเรายังพอได้อยู่นะฮะตอนนี้เรายังพุ่งไม่หยุดเลยนะเนี่ย เอาละแต่จะ skill แล้วเนี่ย นี่นะ ต้นไผ่อยู่ไหนไม่รู้ฮะหลับตายิง <laughs> นี่โอ้โห ถ้าได้มดมาผมว่าติด top แน่นอนอ่ะ EP นี้ ก็เสียดายเนาะไม่มา แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่มาก็ไม่เป็นไร น่าจะได้อีก skill นึงเนี่ยก่อนกุยเนี่ยหวังว่าจะได้นะ มันจะชุบจากไข่ก่อนใช่ไหมแล้วค่อยชุบจากเพชรเนี่ยน่าจะใช่นะน่าจะแบบนั้นนะถ้าโดยปกติแล้ว เราเก็บผลเลือดได้อีกหน่อยด้วยนะฮะ เฮ้ยจะ skill ทันไหมเนี่ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเกือบละ ไม่ทันนะครับผมเกือบได้ละ โอเค ไม่เป็นไรครับ <laughs> ชุบจากไข่ก็ไม่เป็นไรครับไข่อยู่ในหินนั่นเองนะ โดดยืนไม่ได้เนี่ยตอนนี้ก็ชุบจาก เพชรเนี่ยผม น่าจะได้อยู่มั้งอีกสอง skill นะฮะ โอเคแล้วพีคขอสัก 3B แล้วกันเนี่ย ถ้า 3B ก็โอเคละ ลืมดูไว้เมื่อกี้ว่าเราได้แต้มไปเท่าไหร่นี้ มันน่าจะโชว์นะครับว่าเราได้แต้มเท่าไหร่ทั้งหมดนะ แต่เสียดายเนาะที่ ตอนที่เราเล่นเนี่ยครับมันโชว์แค่ไม้ที่เราเล่นนะครับไม่ได้โชว์คะแนนรวมเนาะ ถ้าจะดูคะแนนรวมเราต้องดู ตอนที่จบเกมนะครับผม จะทันอีก skill หรือเปล่านะลุ้นกันนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีชุดแล้วครับ <laughs> มีแต่ขวดเลือดนะฮะ ข้างหน้านี่มีขวดเลือดนะครับไม่เป็นไรเราน่าจะเก็บได้นะครับ นี่เพราะว่าเรามีแม่เหล็กนั่นเองนะครับผมแม่เหล็กกันพุ่งนั่นเอง เลยจะทันไหมนี่ แอบ <laughs> เสียวๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าจะไม่ทันนะเนี่ย อีกนิดเดียวนิดเดียวอีกจุดนึงโอ้โหไม่ทันจริงๆด้วยนะฮะ แต่ถ้ายื้อแบบจริงๆนะก็น่าจะทันนะผมว่า แต่ก็โอเคแล้วฮะยังไงก็ได้ที่หนึ่งละ 13.3 นะครับผม อภินันทการจาก buff ของเราเนี่ยนี่ buff ของเราวันนี้นะครับ ได้ทำลายแล้วก็ผลิตตัวใหญ่นะ2อันนะ เพิ่มความเร็ว2อัน ไอเทมความเร็วแล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณทุกๆคนนะผมที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม